สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์บริการ iSAC ซีคอนจะมาแนะนำโทรศัพท์ ไอ พี Phone ของ GrandStream นะคะ เป็นโทรศัพท์ ไอ พี Phone รุ่น จี เอ็กซ์ พี สองสองศูนย์ศูนย์ Enterprise Multimedia Phone for Android นะคะ โทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอแบบทัชสกรีนมีความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ คูณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง พิกเซลนะคะ รองรับการใช้งานของ Android สองจุดสาม นะคะ รองรับการใช้งานสูงสุดอยู่ที่ หก ลาย หกสิบ Account นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะรองรับอยู่ที่ สอง พอร์ตแลนแบบ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ความไวของการส่งข้อมูล หนึ่ง กิกะบิตนะคะ รองรับ สอง พอร์ตแบบ อาร์ เจ เก้า นะคะ รองรับอุปกรณ์ Headset Handset นะคะ รองรับ หนึ่ง พอร์ตนะคะ ใช้เสียบไฟอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์นะคะ รองรับพอร์ต ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ตนะคะ ใช้เสียบกล้องวิดีโอนะคะ รองรับ เอส ดี card นะคะ ใช้บันทึกข้อมูลนะคะ และยังรองรับการเชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลเป็นเบอร์หมายเลขภายในนะคะ สามารถบันทึกเบอร์ภายในได้นะคะ มีไฟสถานะการใช้งานนะคะ ขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะคะ ช่องใดไม่มีก็คือไม่พร้อมใช้งานนะคะ สามารถกดโทรได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ กดวางสายนะคะ ค่ะ มาดูที่หน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะมีปุ่มสมุดโทรศัพท์นะคะ สามารถกดเข้าไปดู เบอร์มือถือที่บันทึกไว้ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นปุ่ม กดเข้าค้นหาที่ Google นะคะ ปุ่มกลับเมนูหน้าจอนะคะ ปุ่มกดเข้าเมนูนะคะ ปุ่มย้อนกลับเมนูก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มพักสายนะคะ ปุ่มตัดเสียงไมค์นะคะ ปุ่มอุปกรณ์รองรับอุปกรณ์ headset นะคะ ปุ่มกดเข้าดูข้อความนะคะ ปุ่มโอนสายหรือรองรับปุ่มประชุมสายปลายทางได้ถึงห้าสายนะคะ รุ่นนี้จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ห้าสายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ปุ่ม speakerphone นะคะ ปุ่มนี้ก็ใช้โทรหมายเลขล่าสุดนะคะ สามารถปรับระดับเสียงขึ้นลงได้นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะก็จะมามาพร้อมกับคุณภาพเสียง เอช ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองโทรวิดีโอคอลกันดูนะคะ โทรที่วิดีโอคอลนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
เห็นภาพชัดเจนดีไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ภาพภาพก็ชัดเจนนะคะ เสียงก็ระดับ เอช ดี นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูวิธี เล่นเครื่องนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กดเข้าไปดูนะคะ ค่ะก็รุ่นนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดู YouTube โหลดดูหนังฟังเพลงได้นะคะ หรือเล่น Skype ได้นะคะ ค่ะมี App Store นะคะ เล่น ไลน์ได้นะคะ เข้า Facebook ได้นะคะ หรือจะเล่นเกมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมดูสักเกมหนึ่งนะคะ ค่ะก็สามารถเล่นเกมได้นะคะ ทั้งภาพทั้งเสียงก็ชัดเจนดีนะคะ ความไวนะคะ ก็ได้ระดับตามที่ท่านต้องการเลยนะคะ ค่ะท่านใดที่ฟังแล้วสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาลองดูสินค้านะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอเชิญมาได้ที่ศูนย์บริการ ไอแซค นะคะ อยู่ที่ซีคอนบางแคชั้นสามโซนไอทีห้อง ไอ ที สามเจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ